ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฝ้าย Chic Chic Channel แล้วก็พี่ฝนนะคะ วันนี้นะคะเรามางาน grand opening วังเด็กแกลเลอเรียค่ะ เขาเรียกว่าอาณาจักรของเล่นเด็ก
ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ อาณาจักรของเล่นที่ใหม่ที่ใหญ่แล้วก็อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างไปกันเลย อันเนี้ยที่เนี่ยคือเขาเปิดใหม่คือครื้นมากด้านหลังของเรานี่คือพี่โอปอนะคะกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะตอนตรงที่เรายืนอยู่นี่คือเป็นโซน Hot Wheels ใครเป็นนักสะสม Hot Wheels นะคะ ต้องมาที่เนี่ยเขาเรียกว่าสวรรค์ของเด็กเลยอ่ะอ่า
อื มแบบของเล่นเยอะมากเลยนะคะ
มีแบบ ใช่สเก็ตบอร์ดก็มี
ว้าว
ตรงนู้นอะไรนะ Tom and Friend Mark and Friend ใช่ไหมเรามาเรายังชอบเลย
อื ม
เดี๋ยวพี่ฝนเลยเราไปดูโซนตรงนู้นกัน ตรงนี้นะคะเป็นโซน Boy Collection ค่ะ ก็จะเป็นพวกรถแข่งอย่างนี้ มิกกี้ อ่า แต่ว่ามิกกี้เมาส์ต้องชอบอ่าตรงนู้นก็จะเป็นอูโน่นะคะ ที่เราเคยรีวิวไป ก็จะเป็นพวกเกมบอร์ดอะไรเงี้ย
อา
ของเล่นเยอะอะละลานตาพี่ฝน
ว่าเยอะมากค่ะ
ใช่ แล้วเนี่ยคือคนที่ชอบสะสมรถใช่ป่ะ รถของเล่นอ่ะก็จะเป็นตู้โชว์ Hot Wheels มีทุกรุ่นทุกแบบเอ
เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ สายสะสมนี่ต้องต้องโดนอ่ะอ่ะต้องมีโดนบ้างสักคันน่ะ เออ พี่ฝนคะ เดี๋ยวพาไปดูโซนต่อไปดีกว่า นี่อันนี้อันนี้backdrop Barbie อ่ะ ต้องมานะคะ ที่นี่เขามีค่ะ และตรงนี้ค่ะพี่ฝน
นี่ค่ะสกายเลอร์ชอบมาก
Jurassic World บอกเลยว่ามีทุกรุ่นอ่ะ
เฮ้ย
มีทุกตัวหุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โหมันแบบว่าอลังการมากเลยอะพี่ฝ้าย
อลังการ ถ้าถ้าถ้าสกายเลอร์เห็นอ่ะ อาจจะลองกรี๊ดได้
ไหน
ดูสิ
โอ้โห ตัวจะเท่าพี่ฝ้ายแล้วอะ
จะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้มากันแค่สองคนใช่ไหม
นะคะ
เรามากับสกายเลอร์ด้วย
ดูสกายเลอร์สิคะพี่
กว่าจะเจอสกายเลอร์อ่ะ คืออยู่มุมนี้ค่ะ ตอนนี้ถ่ายตอนนี้ถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้ถ่ายรูปอยู่ ได้หรือยังครับ ได้หรือยัง ได้หรือยัง
ได้เอ่อสองอย่างแล้ว
อุ้ยแล้วสกายเลอร์เห็นมุมที่มันพิเศษสุดๆยัง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
แล้ว
แล้วนั่นไงเราช้ากว่าเขาอีกแล้วพี่ฝน ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปใช่ไหมไทรเซราทอปนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ไทรเซราทอป
น่าจะไปเอ่อเอเรียไดโนเสาร์
อ๋อ น่าจะไป area ไดโนเสาร์เออคือพื้นที่ที่เป็น shop ไดโนเสาร์อะค่ะ นี่ค่ะ บอกว่าจะไป shop ไดโนเสาร์จู่ๆจอดอยู่ตรงกล่องนี้
กล่องนี้คือกล่องใหญ่มาก
เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็นสามหมื่นแล้ว
โอ้
มันคือกล่อง Hot Wheels ใหญ่มากสกายเลอร์ยังไม่เคยมีตัวไหน
ไม่มี
ทุกอย่าง
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ต้องถามว่าไม่มีอะไร
เออ
ดีกว่า อันนี้มี อันนี้มี
แล้วก็นี้อันนี้
ซื้อได้หยิบใส่ตะกร้าเลย
จะดี
แล้วแล้วสกายเลอร์ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะลูก พี่โอปอคนสวยของเรา
เรียกป้าก็ได้นะลูก
สวยมากตัวจริงสวยมาก
แต่งหน้าค่ะ
สวยไหมคะทุกคนเสียดายว่าน้องอาริลารันไม่มานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่โอปอเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวรรค์ของเล่นของเด็กผู้หญิงกันบ้างดีกว่าเออ
อ๋อตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้ยคิตตี้
พี่ฝนมีตู้โชว์ยังแรงไว้ยังอ่ะ
โอ้ยดูสิ
ดูสิ
แต่ละอย่างอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่มันเป็นฉายเป็นมันใช้ฉายซื้อสิไอเครื่องฉายไฟในห้องนอนอ่ะพี่ฝน
ฝ้ายหนูอยาก อุ้ยอยากได้พี่ฝ้าย
เนี่ย สาวกคิตตี้จัดเลยนะ ไอ เรามีคนมาร่วมด้วยนี่
อยู่ดีๆก็อยากเข้ากล้องเขาเฉยเลยนะ
นี่ อ่า
สวัสดีครับบอลครับผม
สวัสดีค่ะ
ช่องบอลหนึ่งเก้าเก้าสามครับฝากติดตามด้วยครับ
เอ
ได้เลยค่ะ
อน้องน่ารักมากเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างทุจ้ายัง
สวัสดีครั
โอ
บ
อุ้ย้แต่งตัวเท่มากเลยอ่ะลูก
ทุจ้ายัง
เออไม่เอาค่ะน้องไม่เอาค่ะตรงนี้โซนเด็กผู้หญิงค่ะน้องไม่เอาค่ะ
ไม่เอาใช่ไหมต้องไปอยู่กับสกาย
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เลอร์ได้เลยบ๊ายบาย
อันนี้ช่องอะไรครับ
นี่นะคะพี่โอปอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โหเยอะมากข้างหลังก็จะเป็นคอลเลกชันของ Barbie
พี่ฝ้ายคะทำไมมาอยู่จุดอยู่ตรงนี้คะ
อันนี้คือ Harry Pocket
อุ๊ย
เป็นกระเป๋าถือไปได้ค่ะ นี่น่ารักวะ
อุ๊ยสวยอ่ะโอ้
ข้างในนี้ก็จะมีของแน่ให้เราแกะนะเป็นธีมตามธีม อันนี้ก็จะมีโอ้ยมีเยอะแยะเลยถ้ามีลูกสาวก็จะซื้อให้เล่นนะคะ
ยังลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชาย
ยังลุ้นต่อ ลุ้นอีกสักสองเดือนนะคะถึงจะรู้เพศตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมของของเล่นเด็กเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะไอ้ beauty shop
อุ๊ยน่ารักอ่ะดูสิ
อ่าเนี่ยดูนี่ใครเป็นนักสะสม Barbie นะคะ มีทุกแบบ accessory ก็มีจัดเต็ม
โอ้
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยนะพี่ฝ้ายเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นทั้งของเด็กผู้หญิงแล้วก็
เซตเล็กใช่ไหมคะ
เออของเด็กผู้หญิงด้วยของเด็กผู้ชายถ้ามีลูกผู้ชายก็ซื้อตัวนี้ไปให้นะคะเป็นช่างซ่อมถ้าเป็นลูกผู้หญิงก็โต๊ะเครื่องแป้งไปค่ะ
อืม อ่า
นี่นะคะลากไปได้
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ลูกขวัญรองเท้านี่นะคะเป็นอูโน่
โอ
เอ้
ย
อบอร์ดเกมชั้นนี้คือบอร์ดเกมทั้งหมดกับไมค์ครับ
แต่ โอ
อัน้นี้อันนี้คือที่เราเคยรีวิวพี่ฝนอันนี้คือที่เราเคยรีวิวไปจะบอกว่าเขามีหลายธีมมากเลยนะนี่ธีมค่ะก็จะเป็นการ์ดแบบเป็นรูปรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มินเนี่ยนอ่ามินเนี่ยนก็มีแฮร์รี่พอตเตอร์สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ที่
โอ้
นี่
มีแบบหลายรูปแบบมากเลยนะคะเนี่ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้สาวกวง เคป๊อปค่ะ
อุ้ย
bts นี่ใครเป็นแฟนคลับ bts คอมเมนต์มาเลยนะ
อ่า
เนี่ย อ่า พี่ฝนเดี๋ แล้วเราจะพากันไปดูมุมของคุณแม่ค่ะ นี่
ค่ะ
สำหรับเด็กเล็กเลยอุปกรณ์ของเด็ก baby อะไรอย่างเงี้ยของเล่นเสริมพัฒนาการนี่
อืม
อันนี้จะประมาณสามเนี่ยสำหรับ baby
เบบีเนาะโอ้ยเหมาะสำหรับพี่ฝ้ายมากเลยค่ะ
ใช่ baby baby น่ารัก ของเล่นสีสันสดใสมากเลยพี่ฝนอันนี้ก็จะเด็กโตขึ้นมานิดนึง
เด็กโตหน่อยนึงอ่า
อ่าเด็กโตขึ้นมาหน่อย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ศูนย์บวกก็คือตั้งแต่ศูนย์ประมาณเดือนขึ้นอ่ะเดือนเดือนเหมือน baby เลยอ่ะ
อืม ให้กอดเป็นเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เนี่ยเขาจะมีแสงไฟมีเพลงเห็นไหมเป็นรูป้เป็นรูปม้าน้ำเมื่อไหร่ลูกฉันจะออกเนี่ย
โอ อ่านั่นน่ะสิคะ
ข้างในเขามีรถด้วยนะพี่ฝน
อุ๊ยคิตตี้
โอ้พี่คิตตี้ไวมากเลยอ่ะโอ้ยอันนี้ก็เป็นโต๊ะแบบค่อนข้าง
โต๊ะทานข้าว
อันนี้ก็ต้องโตขึ้นมาหน่อยเขาเริ่มขี่แล้ว
อ่าสำหรับสำหรับเดินได้แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่อันนี้ก็หัดเดินอันนี้น่าจะเป็นหัดเดินเนี่ยตัวเนี้ย
อ่า หัดเดินหัดคลาน
อ่า เยอะนะที่เนี่ย
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
มีตั้งแต่เด็กๆคือแบบ baby เลย
เด็ก อ่าจนถึง
โตยิ่งกว่าสกายเลอร์อ่ะหรือแบบผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถเล่นได้นะคะ
อ่า
Barbie อะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพวกสเก็ตบอร์ดเด็ก
อุ้ยสเก็ตบอร์ดคิตตี้
เธอเธอ
พี่ฝ้าย
ค่ะ
มุมนู้นพี่ฝ้ายต้องไปมุมนู้นค่ะ
ทำไมคะ
ตรงนู้นเหรอคะมีอะไรเหรอคะแม่
ตรงนู้นค่ะสำหรับเด็กแรกเกิด baby เลยค่ะมาค่ะ
ว้า
อุ๊ยเราว่าตรงนั้นก็เยอะแล้วนะคะ
ว
มาค่ะ
ตรงนั้นมีอีกเหรอคะ
อันนี้แบบเด็ก baby แรกเกิดขวดนมค่ะ
อุ้ย
ขวดนม
สีฟรุ้งฟริ้งมากเลยอ่ะดูสิ
ใช่แล้วมีที่ปั๊มนมที่แบบว่าทำความสะอาดขวดนมอยู่ฝั่งนู้นด้วย
อุ้ยน่าน่าน่ามากเลยอ่ะ
นี่ ที่ปั๊มนม
ที่ปั๊มนมนี่ค่ะคุณแม่ที่กำลังมองหานะคะที่กำลังจะเริ่มเป็นคุณแม่ก็
ใช่ค่ะก็สามารถ
ที่นี่ก็มีนะคะ
ที่นี่ก็มีนะคะที่เดียวเลยค่ะครบเซตสำหรับเด็ก
นี่ จบครบเซตแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นที่ปั๊มนมนี่แบบมีเครื่องปั๊มอะไรเรียบร้อ้ย
โอ พี่ฝ้ายรู้ไหมพี่ฝ้ายต้องมี
มันใช้ยังไงคะมันปรับระดับความแรงปั๊บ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 อย่างนี้เหรอคะ
ไว้พี่ฝ้ายนะคะ มีน้องแล้ว
น้องก่อน
เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ฝ้ายรีวิวให้ดู
น่าจะอีกประมาณสี่ห้าเดือนนะคะกว่าจะได้เห็นเจ้าตัวเล็กกันมีแก้ว
ใช่
โอ้ย
หัดดื่มด้วย
แบบว่ามีทุกอย่างครบเซตในนี้เลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องบดเครื่องต้มเครื่องทำอาหารให้เบบี
ให้เบบีเหรอคะโอ้โหเดี๋ยวนี้
แล้วก็นี่ก็เครื่องนึ่งนึ่งขวดนม
เครื่องนึ่งขวดนม
เฮ้ยสมัยนี้เขาทันสมัยมากเลยนะ
อ่า
มีครบเซตเลยเนี่ยดูสิ
โอ้
โอ้โหคุณแม่มาที่นี่คือได้ครบหมดเลย
ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ดูดิ
มีหลายรุ่นเครื่องนึ่งนมมีหลายรุ่นหลายแบบ
อืม
เฮ้ยพี่ฝน
ค่ะ
จัดให้หลานไหมคะ
อุ๊ยคอก
จัดให้หลานสักเครื่อง
คอกคิตตี้อ่ะ
คืออยากให้มีคิตตี้อยู่บ้านพี่ฝ้ายจัดคอกให้หลานเลยค่ะ
อุ๊ย
นี่นะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็ที่ที่ฝึกดูดนี่ที่จุ๊บจุ๊บนม
อืมพอแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเค อุ้ย
ไปโซนอื่นบ้างเถอะค่ะ
อยากให้ออกแล้วอ่ะ พี่ฝนเราเพิ่งรู้นะว่า Barbie เขามีเครื่องสำอางด้วยอ่ะ
อุ้ยมีเครื่องสำอางด้วยใช่ไหมพี่ฝ้าย
โอ้ เนี่ยสีสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากเลยเธอดูสิ
โอ้
น่ารักมากเลย
สวยงามมากเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมแล้วนะใช่ไหมคะที่ อ๋อ
อ๋อโลออน
นี่แล้วก็อันนี้เป็นไฮยาลูรอนจากเกาหลีค่ะ อ่านี่อุ้ยนอกจากจะมีเครื่องของเล่นเด็กของคุณแม่ยังมีสำหรับวัยรุ่นด้วยนะคะ
อุ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะพี่ฝน นี่ โก็ได้มาแล้วค่ะ ใครอยากดูรีวิว กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ นี่นะคะ ใครอยากรีวิว
โอ้ยดูดิสวยมากเลยอ่ะเนี่ยเหมือนอันนี้คือเซตนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เซตนี้เลยค่ะ มาอีกชุดแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้เนาะเป็นน้ำหอมเอ่อโคโรนแล้วก็มีไฮยาลูรอน limited ด้วยนะคะ ยังไม่มีวางจำหน่าย นี่นะคะสาวก bts ค่ะ ไม่ใช่มีแต่การ์ดนะคะ นี่ค่ะ ว้าว มาทั้งวง
อุ้ยอันดีมากเลยนะ
เสียดายถ้าเป็น ก็อตเซเว่นฉันคงซื้อ
ซื้อหมดเลยใช่ไหม
ทั้ง shelf ค่ะ จีมิน ชื่อจีมินออนนี้สุก้าอ่ะไม่รู้จักนะ แต่มีชื่อบอก
โอ้
ตัวจริงหลอกกว่านี้ ตัวจริงหลอกกว่านี้
เคยเจอแล้วเหรอ
ไม่เคยเจอค่ะ เคยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราก็เดินชมค้าในวังเด็กทั่วแล้วใช่ไหมตั้งแต่เด็กเล็ก
อ่า
baby คุณแม่มือใหม่ จนถึงระดับแบบว่า สิบสอง สิบสาม ขวบแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าอยากให้ชิคๆนะคะ มารีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ พวกเราบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปช็อปต่อ